สวัสดีครับ
วันนี้ออมสินจะมาทำอะไรคะ
ระบายรถตู้จับเด็ก
ระบายรถตู้จับเด็กเหรอ นี่เหรออุปกรณ์ใช่ไหม
ใช่ นี่ เขามีประตูให้เข้าด้วยถ้ามีตำรวจมา
จริงเหรอ อ่ะแล้วเราจะเริ่มกันยังอ่ะ
เริ่มกันแล้ว
โอเค เราจะเริ่มจากอะไร เอาสีลงก่อนใช่ไหม
หนูจะเอาสีแดง
สีแดงนี่ไง เอาผู้กันหยิบผู้กัน เออ อ่ะหนูจะระบายตรงไหน
ระบายกระจกก่อน ระบายกระแพง
ไหนสินบอกเพื่อนๆสิสินกำลังทำอะไรนะ
เพื่อเราสิ่งเราเสร็จกันระบายสีรถตู้จับเด็ก
อืม
รถตู้จับเด็กมันจะจับแบบนี้แผะ
จริงเหรอ
ใช่
แล้วทำไง แล้วตำรวจเขาจะมาช่วยไหมเนี่ย อืม
จับคนใจร้ายเลย
นอแล้วสินใจร้ายหรือใจดี
ใจดี
จริงหรือเปล่า อืม สวยจังเลยนะเนี่ย
ก็หนูระบายอ่ะ
เหรอ อ๋อ อันนี้สีฟ้าแล้วนะ
สีฟ้าระบายเป็นกระจก
โอ้ระบายเป็นกระจกเหรอ กระจกต้องเป็นสีฟ้าใช่ไหม หรอ
น้องอ้อมครับเปิดสีอันนี้ให้หน่อย
สีเหลืองเหรอ สีเหลืองภาษาอังกฤษอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เยลโล่
โอ้ yellow โอเค โอ้กระจกสีฟ้า แล้วประตูสีอะไรดีอะ
ประตูสีอะไรก็ได้ ประตูสีเขียว
ได้ เอาให้สวยเลยนะ เอาให้หมามาตะลึงตะลึงทำหน้าไงนะตะลึงอะ <laughs> แข็งมากสิน ตาแข็งมาก
สีก็หาย ข้างนี้ต้องระบายสีเหลือง
ได้ แล้วแต่สินเลยอ่ะสินอยากระบายสีอะไรสินก็ระบายไปเลย
ขยับมาหาหนู หนูจะปะอ้อมยกไอ้เนี่ยยกไอ้สีอะมาวางตรงนี้
โอเคไหม
โอเค ขยับมาหารถตู้
อืม ชอบไหมเนี่ยของเล่นที่บ้ามซื้อให้เนี่ย เล่นแบบนี้มันได้อะไรรู้ไหมสิน มันได้สมาธิไง สินจะได้มีสมาธิในการทำศิลปะไง
ป้าอ้อมและล้อสีดำ
แต่เราไม่มีสีดำนะ เอาสีเทาได้ไหม โอเค อืม ว่าสินเก่งจังเลยอ่ะ เสร็จยังครับ
เสร็จแล้ว
อ่ะโชว์หน่อยซิเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไง ว้าว
ข้างหลังด้วย
ข้างล่างไม่ต้อง ข้างล่างไม่ต้องลูก เอาวางเลย
ข้างหลังต้อง
ไม่ต้อง
หลัง
มันไม่มีใครเห็นเชื่อป้านี่ เออ
หนูเนี่ยไม่อยากระบายสีแล้ว
เอามาโชว์ โชว์ให้เพื่อนๆใน YouTube ดูซิ
<laughs> น่ารักจังเลย
ทำงี้สิสินทำงี้สิ เออ บอกเพื่อนๆสิ สวยไหมครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนสวยไหมครับ
เออ เอาสินทำสุดฝีมือเลยนะ
ค่ะ
บอกเพื่อนๆหน่อยว่าช่วยกดไลค์
ช่วยกดไลค์
ช่วยกดแชร์
แชร์
ให้ออมสินด้วยนะ
บ๊ายบาย
เออ